สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะอ่ะถ้าพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษที่ผ่านมาเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง เรื่องการออกเสียง ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดสิคะสามตัวอืมอ่ะคุณครูเฉลยให้ค่ะ สิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะก็คือตัว A ออกเสียงว่าแอะ A กับ M am A N ก็คือ an วันนี้คุณครูแต้วจะมารีวิวหรือมาทบทวน a am an ทั้งสามตัวนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะอ่าใบหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะอ่าที่เป็น a am an นะคะอ่าหรือดูได้จากเลขห้าหน้าที่ห้านะคะ แผ่นที่ห้ามีเลขห้าเขียนไว้ด้านล่างนะคะอ่าถ้าเจอแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนทั้งสามคำ a am an พร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะอ่าเตรียมดินสอไว้ด้วยนะคะเด็กๆคะอ่าในส่วนของข้อ A read say and check เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยอ่าน แล้วก็พูดเสียงของที่เขากำหนดไว้ด้านบนนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ให้เลือกว่าภาพไหน เป็นภาพที่ตรงกับคำว่า an ข้อที่หนึ่ง an ออกเสียงตามคุณครูนะคะ an อ่าคุณครูจะพูดให้เด็กๆฟัง ภาพนี้คือ fan ภาพนี้คือ dam เพราะฉะนั้นคำที่ออกเสียง an ก็คือ fan นะคะอ่าเด็กๆเช็คเลยค่ะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะอ่าต่อไปข้อที่สองค่ะ แอะ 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 ก็คือ ภาพมดค่ะ มดภาษาอังกฤษก็คือ ant นะคะ มีเสียง แอะ ant ถ้าเสียงเอกไม่ใช่นะคะ เอกจะเป็นเสียงตัวเอกคือตัว e นะคะ ขีดถูกหรือยังคะอ่าต่อไปเป็นข้อสามตรงนี้อ่านว่าอะไรใครจำได้บ้าง แอะกับอืมรวมกันเป็น am นะคะอ่าภาพนี้เขาเรียกว่าอะไรคะจำได้ไหมเอ่ยอ่ะ ram อันนี้เขาถามว่าอันไหนออกเสียง am นะคะ อันนี้ ram อันนี้ yak เด็กๆคิดว่าเป็น ram หรือ yak คะอ่า ram ถูกต้องค่ะ เช็คเลยค่ะ ต่อไปเป็นข้อสี่นะคะ เสียง an เด็กๆฟังนะคะ เสียง an ภาพข้างหน้า yam ภาพข้างหลัง can ภาพไหนตรงกับเสียง an ในวงกลมนี้คะ เฉลยค่ะ ภาพนี้ เช็คเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า เสียง a ก็คือตัว A a ก็คือตัว A นะคะ อ่า ต่อไปข้อห้านี้นะคะ แอะ เสียง แอะ เด็กๆฟังนะคะ ภาพแมว cat k at cat อ่า ฟังให้ดีๆว่ามีเสียง A ไหม k at cat ส่วนภาพนี้ pet pet ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ pet เด็กๆคิดว่าคำไหนมีเสียงแอะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ cat k at cat p et pet อ่า เฉลยก็คือ cat นะคะ เช็คลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ am am ระหว่างภาพนี้กับภาพนี้ ภาพไหนมีเสียง am เด็กๆฟังนะคะ ภาพนี้ yam ภาพนี้ x yam x คำไหนมี am คะ ภาพนี้ค่ะ yam นะคะ เช็คหรือยังคะ อ่า ต่อไปดูด้านล่าง ข้อ B read check and write เขาบอกให้อ่าน เช็ค แล้วก็เขียน อ่า ภาพนี้ก็คือ yak yak เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆเคยเรียนแล้วในชั้นอนุบาลสองนะคะ yak อ่ะ ฟังคุณครูว่า yak คือคำไหน คำนี้ fan ant yak อ่า เช็คเลยค่ะ พอเช็คแล้วก็เขียนนะคะ เขียนให้ตรงช่องแบบนี้ อย่าลืมเขียนให้สวยกว่าคุณครู yak เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆคุ้นเคยนะคะ เด็กๆเคยได้เรียนแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ในชั้นอนุบาลสามเนี่ย เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการผสมคำมากขึ้นนะคะ อ่า ดูภาพที่สอง ภาพนี้คือ man man อ่า ฟังคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ man ram cat อ่า อันนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนลงไป อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ เขื่อนนะคะ เขื่อนภาษาอังกฤษก็คือ dam ฟังนะคะว่า dam คำไหน คำแรก can dam yam อ่า คำตรงกลางค่ะ เขียนลงไปได้เลย เขียนให้สวยๆนะคะ ให้อยู่ในช่องตรงกลางนี้นะคะ ต่อไปขวาน axe axe เป็นคำที่หนึ่ง คำที่สอง หรือคำที่สามคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองฟัง ram พูดตามคุณครูด้วยนะคะ ram axe ant อ่า คำนี้ถูกต้องค่ะ ตัว A แล้วก็ X X ต่อไปคำที่ห้าค่ะ อันนี้ก็คือแยมทาขนมปังนะคะ ภาษาอังกฤษเราก็จะอ่านว่า jam อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำนะคะ yam fan jam อ่า คำนี้ค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า jam นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ตัว J ห้อยหางลงมาด้านล่างนะคะ ก็ออกเสียงว่า j am jam คำสุดท้ายแล้วค่ะ ภาพกระทะ กระทะภาษาอังกฤษก็คือ pan ออกเสียง an นะคะ p an pan เดี๋ยวเรามาอ่านตามครูนะคะ คำแรกค่ะ dam can pan อ่า คำไหนเด็กๆขีดถูกเลยค่ะ อ่า คำนี้นะคะ เขียนลงไปค่ะ ตัว P ห้อยหางยาวๆลงมาข้างล่าง อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นคำศัพท์ตั้งแต่คลิปของตัว A นะคะ A ก็คือ a a แล้วก็ am แล้วก็ an นะคะ นี่ก็จะเป็นการทบทวนคลิปที่ผ่านๆมาที่เคยเรียนนะคะ ของสามตัวนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครยังเขียนไม่เสร็จ เขียนให้เสร็จตามนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ Goodbye.